สวยสับสลัดลุคสาวห้าว น้องฉัตรสะบัดแปรงแต่งหน้าให้กับลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ร่วมงานฉลองมงคลสมรสเจนนี่ยิว จนสวยสุดจึ้งเหมือนคนละคน เรียกได้ว่าชื่นมื่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีวิวาห์ของคู่บ่าวสาวป้ายแดง อย่างตำรวจหนุ่มยิวฉัตรมงคล และนักร้องสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต ที่ควงแขนกันเข้างานฉลองมงคลสมรสท่ามกลางแขกเหรื่อที่ตบเท้ามาแสดงความยินดี ซึ่งงานนี้เจนนี่ยิวก็ได้คว้าตัวเมคอัพมือทองอย่างน้องฉัตรมาสะบัดแปรงแต่งหล่อแต่งสวยให้ในวันพิเศษในลุคหวานละมุนชวนสะกดทั้งบ่าวสาว และนอกเหนือจากเจนนี่ยิวแล้วนั้น น้องฉัตรก็ยังได้แปลงโฉมเนรมิตความสวยสับไม่หลับไม่นอนให้กับลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดยแปลงโฉมจากลุคสาวห้าววัย 16 มาเป็นลุคสวยหวานสุดจึ้ง แถมจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ในลุคเรียบหรูดูแพงเข้ากับชุดสวยจากแบรนด์ดังอย่างโพเอ็ม โดยครั้งนี้น้องฉัตรก็ได้สะบัดแปรงแต่งลุคสวยหวาน ปล่อยผมยาวดัดลอน ให้ดูโตเป็นผู้ใหญ่จนจำแทบไม่ได้ ซึ่งหลังจากเนรมิตความสวยสุดปังให้กับสาวลิลลี่เสร็จสรรพแล้วนั้น น้องฉัตรก็ได้เผยภาพลิลลี่เพื่ออวดภาพงานลง Instagram ส่วนตัว งานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับชาวเน็ตเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมความสวยจึ้งหลังเปลี่ยนลุคของสาวลิลลี่กันสนันอาทิน้องฉัตรเก่งมากสวยมากๆ โหถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยว่าลิลลี่สวยมากๆจำไม่ได้เลยว่าใคร